สวัสดีครับในขณะที่เรื่องราวไทยกับกัมพูชายังทรงๆรอนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะมาวางแนวทางจัดการกับปัญหาที่ยังค้างคาในจิตใจทั้งเรื่องที่ดินทั้งเรื่องพืชสมุนไพรอีกฝั่งของโลกก็ต้องหานายกรัฐมนตรีคนใหม่เหมือนกันก็คือประเทศเยเมนซึ่งเป็นนายกของกลุ่มฮูตีทำไมต้องหานายกคนใหม่ที่เยเมนไม่มีใครมาปลดนายกได้แต่ว่าอิสราเอลทำให้ก่อนอื่นมาทบทวนตั้งแต่ที่อิหร่านไม่สมราคาโดนอิสราเอลส่งเครื่องบินกำราบถึงบ้านจนต้องร้องขอการเจรจากองเชียร์แทบแทรกแผ่นดินหนีคิดว่าอิหร่านเป็นมหาอำนาจที่ไหนได้เป็นแค่มหาลงวัดสู้ไม่ได้แต่ที่อิสราเอลต้องหยุดเพราะว่าสหรัฐมาปามไว้เพราะว่าอิหร่านยังมีประโยชน์ในการคานอำนาจกับซาอุดิอาระเบีย ฮามาสราบฮิซบอลเลาะห์กับขีปนาวุธ 200,000 ลูกราบวิ่งหนีเหมือนกันตั้งแต่3วันแรกที่อิสราเอลทุบเลบานอนทางตอนใต้ฮิซบอลเลาะห์ที่หลายคนคาดหวังเป็นกองกำลังที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกพอออกศึกจริงคนบริจาคให้เสียได้ตั้งบริจาคตั้งเยอะไม่ได้อะไรเลยเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าคิดมาเสมอว่าฮิซบอลเลาะห์พร้อมรบที่จริงไม่ใช่อันนี้ถ้าใครจำได้แอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าฮามาสถูกทิ้งขีปนาวุธ 200,000 ลูกไม่มีกำลัง3ล้านนายไม่มาแกนนำไม่อยู่แล้วตอนนี้แทบไม่มีที่อยู่ขาดแคลนทั้งอาหารและก็น้ำ แต่คนที่ยืนหยัดออกหน้าช่วยฮามาสมากสุดไม่ใช่อิหร่านแต่ว่าเป็นกองกำลังฮูตีที่อยู่ในเยเมนอันนี้ต้องยอมรับใจไม่ได้กลัวอะไรฮูตีอาจจะยังโชคดีอยู่เพราะว่าอิสราเอลยังวุ่นอยู่กับการยึดกาซาเลยยังไม่เน้นโจมตีฮูตีเท่าไหร่มาบ้างแต่ว่ามาปรามเท่านั้นแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าถ้าอิสราเอลพอเคลียร์ได้หรือว่าควบคุมกาซาได้ประมาณหนึ่งแล้วฮูตีได้เจอกับอิสราเอลแน่ แต่ความยากคือกลุ่มฮูตีอยู่ปนกับชาวบ้านฐานทหารศูนย์บัญชาการไม่มีเป็นเรื่องเป็นราวก็จัดการลำบากก็ทำได้แค่โจมตีท่าเรือแหล่งขนส่งสินค้าคลังน้ำมันของกลุ่มฮูตีบ้างจริงๆเยเมนก็มีน้ำมันเยอะถ้าบริหารดีๆการขายน้ำมันจะทำให้เยเมนพออยู่ได้แต่ว่ามีเงินเท่าไหร่ฮูตีเอาไปซื้ออาวุธเกือบหมดอาหารยังให้ UN เข้าไปช่วยเหลือบ้างอธิบายเพิ่มเติมฮูตีเป็นกลุ่มกองกำลังชีอะห์ที่อิหร่านสนับสนุนแล้วก็มายึดอำนาจรัฐบาลเยเมนเก่าซึ่งเป็นนิกายซุนนีและก็ตั้งทีมงานขึ้นมาบริหารโดยที่นานาชาติยังไม่ยอมรับแต่ก็มีนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีก็ตั้งขึ้นมาตามสภาพดึงผู้มีความรู้มาเป็นพออยู่ไปมีตำแหน่งแต่ว่าไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ ด้วยความที่แกนนำฮูตีหาตัวยากมากผู้นำยิ่งหาตัวยากไม่ออกมามากนักจริงๆชื่อกลุ่มคืออันซาอัลละมีชื่อผู้นำคือซาดีฮุสเซนอัลฮูตีอันนี้ก็น่าจะเป็นพ่อนะครับแล้วก็มีอับดุลมาลิกอัลฮูตีน่าจะเป็นลูกมารับตำแหน่งอยู่ในตอนนี้ด้วยความที่จำชื่อผู้นำได้มากกว่า สื่อตะวันตกเลยเรียกว่ากลุ่มฮูตีแทนเพราะว่ามันจำง่ายจริงๆอันซาอัลละมันจำยากนะครับแนวคิดของอิสราเอลหลายครั้งเน้นจัดการผู้นำซึ่งมันเป็นแนวคิดสุดโต่งอิสราเอลค่อนข้างเด็ดขาดโดยเฉพาะฝ่ายขวาที่รวบรัฐบาลอยู่ในตอนนี้ไม่สนใจอะไรมากนักที่ผ่านมาอิสราเอลไม่ได้สนใจเยเมนคิดว่าไม่น่าเป็นภัยอิสราเอลอาจอยากสนับสนุนด้วยซ้ำประโยชน์ของฮูตีคือการคานอำนาจกับซาอุดิอาระเบียถ้าซาอุดื้อไม่ต้องไปโจมตีเองครั้งที่แล้วซาอุดื้องอแงโจไบเดนถอนแพทริออตออกจากซาอุฮูตีใช้โดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของซาอุเสียหายหนักซาอุต้องกลับมาฟังสหรัฐนั่นคือความซับซ้อนในตะวันออกกลางถ้าไม่มีสหรัฐห้ามไว้อิสราเอลกวาดเรียบทั้งอาหรับทั้งเปอร์เซียไม่เอาไว้อยู่แล้วก่อนหน้านี้มีคนวิเคราะห์ว่าสหรัฐจะจัดการกับกลุ่มฮูตีแบบเด็ดขาดโดยการยกพลขึ้นบกจัดการแบบราบคาบจริงๆแล้วมันทำแบบนั้นไม่ได้เสียเวลาเสียแผนเสียยุทธศาสตร์ ที่ผ่านมาก็เลยทำได้แค่ปรามปรามฮูตีเท่านั้นช่วงหลังมาฮูตียังเปรี้ยวโจมตีอิสราเอลหลายครั้งอิสราเอลกำลังวุ่นอยู่พอหายวุ่นลงมาแล้วอิสราเอลมีเวลามาเล็งฮูตีแบบมากขึ้นและแล้วมอสซาดก็ได้ทำงานหาข่าวเป้าหมายของอิสราเอลก็คือนายกรัฐมนตรีของกลุ่มฮูตีที่ตั้งขึ้นมาก็คืออาเบดอัลราฮาวีด้วยความที่มีตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องอาศัยอยู่ในเมืองหลวงก็คือกรุงซานาซึ่งหาตัวได้แบบไม่ยากต้องส่งคนไปหาพิกัดและนายกฮูตีไม่ได้มายุ่งกับกองกำลังของฮูตีอยู่แล้วเป็นคนที่กลุ่มฮูตีแต่งตั้งให้เป็นนายกไม่เป็นก็ไม่ได้และไม่ได้มีที่พักพิเศษอะไรก็อยู่แบบธรรมดาไม่ได้ระวังตัวมากนักมันไปเข้าตาของอิสราเอลพอรู้และตัดสินใจจุดมุ่งหมายของอิสราเอลก็คือเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าผู้มีตำแหน่งถ้าอิสราเอลจะจัดการก็ทำได้เป็นการทำสงครามจิตวิทยาไปด้วยเมื่อคิดแล้วก็ทำเลยนะครับ เช่นเคย F16 แบกอาวุธ F15 บินคุ้มกันมุ่งหน้าสู่เยเมนกรุงซานาระยะทาง 2,000 กว่ากิโลเมตรไม่มีปัญหาอะไรและอิสราเอลเลือกโจมตีตอนที่นายกของเยเมนกับรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐบาลมีการประชุมเพื่อประเมินผลงานทำงานประจำปีแน่นอนว่าไม่บังเอิญเป็นความตั้งใจเพราะนอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วบุคคลสำคัญต่างๆในคณะก็จะมาประชุมด้วยและอิสราเอลหวังว่าผู้นำกลุ่มฮูตีจะมาประชุมด้วยจะได้เป็นรอบเหมาทีเดียวไม่เสียเที่ยวแล้วก็มีการโจมตีเป้าหมายจากเครื่องบินของอิสราเอลไม่ต้องถามว่าแม่นยำแค่ไหนหรือถอนตึกชำนาญมากตึกในกาซาแทบไม่เหลือแล้วหลังจากที่มีการโจมตีแน่นอนว่าเข้าเคลียร์พื้นที่ตอนนั้นยังไม่ได้ยังระบุไม่ได้ว่ามีใครบ้างอยู่ในนั้น ต่อมากลุ่มฮูตีได้ออกมายอมรับว่านายกเยเมน ราฮวี เป็นหนึ่งในผู้วายชน นอกจากนั้นยังมีรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงร่วงไปอีก10 กว่าคน มีทั้งรัฐมนตรีกลาโหม ผู้บัญชาการทหารด้วย เรียกว่าคณะทำงานของฮูตีแทบไม่เหลือในครั้งเดียว นอกจากนั้นอิสราเอลยังโจมตีสถานที่ต่างๆอีกอย่างน้อย10 ครั้งในกรุงซานา หลายคนนึกถึงโฆษกหมวกแดงของฮูตีไม่ได้อยู่ในที่ประชุมอยู่คนละที่ เรียกว่าฮูตีแค้นหนักเป็นความเสียหายที่คาดไม่ถึง หลังการโจมตีนายกของอิสราเอลและก็รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลบอกว่าฮูตีจะถูกโจมตีหนักขึ้นหากว่าไม่หยุดโจมตีอิสราเอลส่วนฮูตีก็ทำได้แค่ฟ้องว่าอิสราเอลโจมตีใส่ชุมชนที่แบบนี้มาฟ้องเรียกร้องกติกาที่โจมตีเขาไม่พูดแอดมินคิดว่าอับดุลมาลิกอัลฮูตีตอนนี้ระแวงหนักเพราะว่าอิสราเอลจ้องแน่ต้องอยู่ในหลุมเป็นส่วนใหญ่อธิบายเพิ่มเติมอาจจะมีคนถามว่าที่อิสราเอลทำไมโจมตีคนอื่นได้กรณีนี้ฮูตีโจมตีอิสราเอลก่อนอิสราเอลมีสิทธิ์ตอบโต้ได้ทางการทหารโจมตีพลเรือนไม่ได้แต่ว่านายกของฮูตีกำลังประชุมซึ่งถือว่าเป็นศูนย์บัญชาการทางการทหารอาจมีส่วนในการโจมตีอิสราเอลก็เป็นไปได้อิสราเอลก็เลยจัดการเลยนึกถึงฮุนเซนนะครับนั่งสั่งการโจมตีไทยถามว่าไทยโจมตีแบบอิสราเอลได้ไหมมันก็ทำได้เพราะว่าเข้าข่ายแต่ว่าไทยต้องมีผู้สนับสนุนเหมือนกับอิสราเอลและอิสราเอลโจมตีเพราะว่าฮูตีโจมตีอิสราเอลมาหลายครั้งแล้วมันสมควรแก่เหตุแต่คิดว่าจะมีคนออกมาประณามอิสราเอลแน่แต่ว่าทำได้แค่นั้นไทยลองดูไหมโจมตีฮุนเซนถามจีนก่อนนะครับ ถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ก็ยังดีแล้วแอดมินก็มีสมัครเป็นสมาชิกช่องด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามให้แอดมินด้วยหรือว่าสนับสนุนกันทางใดก็ได้นะครับ